เริ่มต้นวิธีลงทะเบียนแอปพลิเคชัน Droprich นะครับ ก็ให้โหลดแอปก่อนนะครับ ไปที่ Play Store App Store หรือว่าเหวยเฮยนะครับ แล้วแต่อุปกรณ์ของแต่ละคนนะครับ เสร็จแล้วให้พิมพ์ว่า Droprich เหมือนข้างบนนี้นะครับ เสร็จแล้วกดติดตั้งครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วให้กดคำว่าเปิดนะครับ พอมาสู่หน้านี้ให้ไปที่เมนูบัญชีข้างล่างขวามือนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้คลิกคำว่าสมัครสมาชิกครับ จากนั้นให้คลิกคำว่าลงทะเบียนครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่เบอร์โทรด้านบนครับ ใส่ได้เลยครับ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้กดรับ OTP ครับ จะมีรหัสส่งไปที่ข้อความมือถือของเรานะครับ ด้านบนนะครับ ให้นำตัวเลข 6 ตัวมาใส่ที่ช่องรหัสยืนยันนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้กดช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือครับ เสร็จแล้วให้อ่านรายละเอียดนะครับ เลื่อนขึ้นไปบนสุดนะครับ เสร็จแล้วให้กดยอมรับครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดลงทะเบียนครับ พอมาสู่หน้านี้นะครับ ให้กำหนดรหัสผ่านเข้าสู่ระบบนะครับ การตั้งรหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย 6 ตัวนะครับ ต้องมีตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ 1 ตัว ตัวภาษาอังกฤษตัวเล็ก 1 ตัว แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ผมจะใส่เป็นตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้กดบันทึกครับ ลงทะเบียนสำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใส่รหัสแนะนำนะครับ เสร็จแล้วให้กดบันทึกครับ หลังจากที่ขึ้นคำว่าดำเนินการสำเร็จให้ไปที่ partner ด้านบนครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับจะมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้แนะนำนะครับ ให้แคปหน้าจอแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับให้ส่งรูปนี้ไปทางแชทให้กับผู้แนะนำนะครับ เป็นการยืนยันการลงทะเบียนแอปพลิเคชัน Droprich เรียบร้อยครับ